เอาฝนตกดินก็ไปเบิ่งพี่น้องว่ามีอิหยังกิน เห็ดปวกเห็ดละโงกมีบ่ กบเขียดปูปลามีบ่มาเบิ่งพี่น้องตลาดลานนกจาน แม่ค้าสิเข้ามาบ่มื้อนี้ แม่ค้ามีอะไรแม่ค้า
ค้ามีเห็ดค่ะ
อืมเห็ดบ่ให้เหลือแม้แต่ไข่เลย ไข่ก็บ่ให้เหลือ
อืมจ้ะอ่อนค่ะ
อ่อน คนเด้อเนาะเขาคนบ่น่ะจั่งซั้นได้ฮอดไข่น้อย
เพิ่นบ่รู้เพิ่นเก็บมาจั่ง
คนคักคนแน่ คนคักคนแน่
มันอ่อนนี่มีค่ะมีบ่หลาย
อืมบ่หลาย อันนี้เห็ด เพาะหนัง อันนี้เห็ดเพาะฝ้ายแม่นบ่
หนังตัวน่ะสอง
เพาะหนัง
ตัวนี้ ตัวนี้หนัง
ยำดีเนาะหนัง
อ่อน
กำลังยำ อันนี้บักไข่ บ่ได้กินหลายสิบปีแล้วบักไข่เนี่ย โอ้ยมันคือมันคือเละแรงแท้เจ้ บักไข่บักไข่ ถุงละห้าสิบบาทบ่เนี่ย โอ้ ใหม่ๆสดๆเห็ดเพาะหนังล้างเรียบร้อย เห็ดเพาะหนังล้างเรียบร้อย จานละสองร้อยเลย เห็ดปวก หลงเหลือมีอยู่เห็ดปวกก็ได้ ยังมีอยู่นะจ๊ะ อืม ฝนตกพี่น้องมื้อนี้คนบ่เข้า แม่ค้าก็บ่หลาย สินค้าก็ยังบ่ทันมา ฝนตก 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 อันนี้เป็นของจากฝั่งลาวพี่น้อง หน่อไม้ ถุงละห้าสิบบาท บักไข่ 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 เอาไหมแม่บักไข่ครับ กินกับข้าว ถุงละห้าสิบบาทครับ หวานด้วยเนี่ย ใหม่ๆเลย ใหม่ๆสดๆ อันนี้กิโล บ่หลายปานใดพี่น้องฝนตก
ห้าสิบบาท เบิดแล้วเพิ่นเหมา
<laughs> ฝนตก ฝนตก เห็ดปวกเห็ดปวก ผู้บ่าวผู้สาวหยอกกันนั่นนี่ บ่าวผู้สาวหยอกกันหอมแก้มกันเอาบัดนี้เอา บ่าวผู้สาวหยอกกันเอาสิขึ้นเซิงกันเดี๋ยว ผู้สาว ตัวสีขาว ผู้บ่าวตัวสีน้ำตาล อิหยังน่ะกบ
หลายหูบ่บ่หลายหู
เอาเอาจักโลค่ะ
กบใหญ่
เอารุ่น
เขียดใหญ่
มันเอาเขียดหมูค่ะโอ้แม่นแม่น
เกียดหมูเด้บ่ได้เอากบ
เขียดอีโม่
มันหาตัวใหญ่เดี๋ยวมันไข่ค่ะเนี่ย
ขนาดเอาโลนึงเนาะ พ่อหนาได้เมนูอหย่างนี้
ครับ นี่แล้วกับบ้านต้องการจะได้บอกหอยเนี่ยจะจมกับแก้ว
เกีย เพิ่นคือจะมาเอาสองลูก
เอาสองเอาสอง
กอกเขียด
อ่า
อันนี้กอกเขียด
เรามักหอยหัวหน้า
มันคือนอนปิ้นท้องซั่น คือปิ้นท้องจั่งซั้นผู้บ่าว
เป็นบ่เฮ็ด
ตีให้เบิ่งแหน่
ไปเลยพุ่นไปเลย
ตีให้เบิ่งแหน่ ตีตีให้เบิ่งแหน่
โทษโทษเอาไหมโทษ โทษผู้ผู้ผู้ไปแน่น่ะตัวบักใหญ่น่ะ ไข่นึงได้น่ะ
ไปนำในเอ้ย
เห็นอยู่บ่
เตะ
กบตัวเนี่ยตัวนี้กบ
ออกตัวเขาตัวออกตัวว่า
ตัวนี้กบ โอ้น่ะ
ใส่
จับไปเลยแม่เออ
อังกฤษ
มันเล่นเต้นออก มันเต้นออก
อันนั้นโลนึงแมันบ่ อย่างละแปดแมันบ่นี่ อันนี้ก็แปดอันนี้ก็แปด
ตัวนี้บ่ได้ที่จ้าอันนี้ร้อยห้าสิบแม่ปิดเบิ่งดูแม่
โล
บ่ทันฮอดดอกโลนั่น มันก็เจ็ดขีดนึง
แขนความเราอีนี่ ใส่คนละถุงอะไรอย่างมัน
สมพอขายดี
เอาเบิดนี่บ่
เฮ้ย แต่เขาก็เจ็ดขีดนี่หว่า มือเปียอีหลี
มือจอย เดี๋ยวเบิดนี่บ่ เดี๋ยวเบิดนี่บ่ เหลือจากโล
พ่อค้าจับเบิ่งก็รู้
ก็เอาไปเบิดถุงนี่แหละ
บอก็ยังให้หาคอหัว
กบเจ้าโลจักบาทพี่
เกลบอกอันนี้ซะเนาะ
เพิ่นเอาแล้ว เพิ่นเมาแล้ว
ฮักก็ยังว่าฮักไม่นาที่ฮักฮัก
ขายต่อบ่หั้นน่ะเอาไปขายต่อบ่ เอาไปขายต่อบ่น่ะ
ได้ครับ ไปเฮ็ดกินเนี่ยไม่เฮ็ดกินอยู่ประปานี่แหละครับอ้าย
อ๋อซื้อไปกิน บ่
น้ำกันได้นี่ปะปะน้ำมันเสีย
โอ้ย เราเอิ้นอ้ายเลยดีใจ ดีใจ
แม่ให้เรา อีแม่เอาตีปุ้งนี่ได้อยู่บ่
อ๋อมาติดมาติดมาติด
มีแต่ตัวใหญ่
ได้อีกมันบ่ทันพ่อ
มาตั้งแต่พ่อผุด ใช่ละโลอยู่สิ
ๆแม่ตาเบิ่งดูทางผิด
เอาพ่อแล้วพ่อแล้วเอา บ่เกินนะพอดี
ถึงแล้ว
แถมเพิ่นแหน่ <laughs> ประเดิม
นี่มันเตรียมใหม่อีกตัวน่ะ
แถมไม้แถมถุง
จานละสองร้อยห้าสิบค่ะ
ทั้งหมดหลายไปไหน
ใส่กบบ่ กบบ่เฮีย
กบครับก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 บ
อุ้ย คือตัวใหญ่แท้
สองกิโล
ตัวบักใหญ่เลย
เออ
<laughs> ยังไงเป็นยังไง
เออก็ร้อยห้าสิบกับร้อยห้าสิบก็เป็นสามร้อยที่แหละ ทอดมึงเปล่าหามึงยังนี่ล่ะ ลูกสิได้เอาเงินให้ป้าแม่มมาแล้วโอเคมึงเล่า
เอาอันนี้มีแต่
บ่ตายมึงอย่าเอาใส่นะ
มันหมุนอยู่ตรง
จะเอาออกอะ คิดอีกแหละ
ยันเต้นหนีเลยนะ <laughs> ระวังอยู่นะ
จักเราว่า
เพิ่นระวัง ยันเต้นหนี เป็นหยัง คิดผิดบ่
ฮับกูได้น้ำอัน
คิดผิดเป็นบ่
พ่อนเผาฮับหนูก็มาหาเอาสิ
บ่กล้าหักกบ บัดคนคือตีง่ายแท้ <laughs>
ลีล่ะ
ก็
บัดคนน่ะอยู่หน้าเวทีมาลำคือตีดีแท้
มันก็ตีง่าย
เออ
บ่เคยเด้
เอออีหลีบ่
เคยไปเล่นไหมครับ
โอ้ยตายตาย แล้วก็บ่ ตลาดลานดอกจานมื้อนี้เป็นหวงเหวง เพราะว่าอากาศ มีฝนตกปรอยๆตกให้เบิดเลยอย่ามาตกขะลอขะแหล่ตกให้เบิดแล้วๆเรียบร้อยเบิดไปเลยครับ คันตกน้อยนั่นลูกค้าบ่เข้ามาเด้อพี่น้อง คันตกหลายๆสินั่งรอให้ฝนตกเบิด แม่ค้าจั่งสิเข้ามา เอาถือว่าตลาดมื้อนี้ อากาศดี อากาศดีฝนตกปรอยๆ <laughs> คันแข้ว <laughs> คันแข้วนำเลา
อย่าให้
บักไข่บักไข่บักไข่ ในรอบห้าสิบปี
โอ้แม่มันสุกเลยแม่ ว่าหันบ่ตอนคนเอามามือเสาพอดีเลยขึ้นมาพอดีอ่ะนะ
สุก เออ
แซ่บได้ต้น
มันจังหวาน
หวานหวานจ้ะแซ่บ
บักไข่ครับมันต้องชมบักไข่กัน
บักไข่ด้วยจ้า
ไข่ลูกใหญ่ๆถุงละห้าสิบบาทไปบายข้าว
ไม่รู้ จุ่มนี่ก็ได้อยู่มั้ง ได้อยู่ค่ะ
ผู้เฒ่าพากินบายข้าวพี่น้อง
กินใบเขาเลยบ่ครับ
แม่นครับได้
แม่ค่ะ
เงินเขา
หวานบ่
อ่อนค่ะโล
ลองชิมเบิ่งหัวหน้า หวาน เป็นเนื้อคือเนื้อคือไข่ล่ะ เนื้อคือไข่ หน่อไม้หน่อไม้ โอ้ยพี่น้อง หายากไปหากันหม่นป่าหม่นดงพ่อตีพ่อแตน พ่อห้างเผิงก็มีด้วยนะ พ่อเผิงพ่อห้างแตนเนี่ยไปหาหน่อไม้นี่เพิ่นมาซื้อมาขายเรียบร้อย ถุงละห้าสิบบาทเมื่อเรือมาล่าพี่น้อง เมื่อเรือมาล่าเลย หน่อนั่งดินก็มี หน่อหวายก็มีพี่น้องหน่อหวายก็มี เป็นหน่อหวาย นอมือเรือมาลา คันอยากกินอาหารพื้นบ้านก็มาอยู่นี่แหละครับ ตลาดลำดอกจานเด้อพื้นบ้านหลายอย่างมีกบมีเขียดมีจิหล่อมีจิโปม มีแมงแคงด้านในแมงแคงหลาย เห็ดปวกก็มีประปรายเริ่มสิเบิดแล้วครับผมเข้ามาเด้อครับเด้อเข้ามาตลาดลานดอกจานอำเภอเขมราฐอุบลราชธานีนะครับ ตอนนี้พี่น้องกำลังเข้ามา ฝนก็เป็นปรอยๆหน่อยหนึ่งครับผมอาจสิ ทางอื่นสิบ่ตกหรือว่าตกบ่หลายนี่ทางพู้นก็แจ้งมาแต่ว่าหม้อง เฮานี่ก็มีรินแหน่นิดหน่อยครับผม แต่ว่าแม่ค้าก็บ่ย้านเด้อฝน ย้านแต่ลูกค้า แม่ค้านั่งรอรับบริการ นั่งรอขาย อยู่เสมอครับ ลูกค้าก็เห็นฝนก็แล่นลิบ เข้าร่มปั๊บ แม่ค้านี่เสยบ่มีย้านเนาะครับ บ่มีย้านฝน เอา ลูกค้ากำลัง จับจ่าย
ทำกันก็อยู่บ้านหน้าแม่ครับพ่อเจียวเลยที่ปลาเฮ็ดเบื่อเฮ็ด เอือดเข้าเอือดมันไม่หมองเอือด
อากาศ ลม น้อยๆ ฝนริน พอรู้ว่ามีฝน ท้องฟ้าก็ครึ้มสลัวฟ้าต่ำพี่น้อง ฟ้าต่ำฟ้าต่ำ เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งแมงแคงสักครู่หนึ่งสักก่อน จะพาไปดูแมงแคง ด้านในมีแมงแคง เห็ดเผาะเห็ดปวกก็คือสิหลาย คุณพ่อเอาไปหลายเด้อพ่อจักกิโลนะพ่อ
มันสี่โล
สี่โล โลละสองร้อยบ่ โลละร้อย ใส่ถุงเรียบร้อย กรอกเรียบร้อย
ตัวตรงมันบ่โล
อันนี้ร้อยเดียวเปล่า
โอ้ยเห็ดเผิ่ง เห็ดไข่เห็ดไข่ ใหม่ๆเก็บเองขายเองเด้อน่ะแม่นบ่ <laughs> เก็บเองขายเอง มาจากป่าข้างบ้านเด้อนี่พี่น้อง อุดมสมบูรณ์ จานละสองร้อยบ่
จ้า
ของแท้เห็ดไข่นี่พี่น้อง ตำหอมหินหิน เป็นเห็ดเผิ่ง จานละร้อยประมาณว่า แม่นบ่น่านเขารู้ราคาอยู่เดะ เห็ดเผิ่งก็สิบ่แพงเท่าเห็ดไข่เห็ดไข่นี่แพงครับเพราะว่าป่นแซ่บ มักกิน เห็ดผึ้งอันนี้เฮ็ดยากซั่วสิได้เฮ็ดนี่ว้าย ซั่วสิได้ขายนี่ ตากสองน้ำแดดสองแดด มาหั่นอีก ขอบคุณครับ ขอบคุณแม่ค้าหลายๆเด้อ <laughs> ด้านในครับมี ของกินหลายอย่างด้านใน ไปชมอยู่บ่ด้านในไปชมอยู่ จักหน่อยเนาะครับเนาะ จักหน่อยจักหน่อยจักหน่อย
กินกล้วยปิ้งจ้า
กล้วยปิ้งจ้า
หนีบกระแตกโป๊ะให้มันแบนค่ะ
เอาคือบีบมันน่ะ ให้แบนให้มัน ให้มันน่ากินบ่
ขูดให้มันแบนแบน
มันแบนๆเอามากลมๆเด้อข้อย
นี่ค่ะ ค่ะมักคมบ่คะ ข้างนี้มักแบนจ้า
<laughs> เอาแบบพ่อใหม่ๆร้อนๆน่ะ ร้อนๆนะจ๊ะ อือเอานิ่มคันนี้นิ่ม
นิ่มอยู
ๆนิ่มๆนะจ๊ะของข้อยน่ะ
่ มันบ่ทันได้สุกอีทีนตัวนั้นนั่น
เอาคือยังนิ่มคือยังนิ่มอยู่
ทางนี้สุกพร้อมกินได้แล้ว
บ่บ่ข้อยเอาร้อนๆนี่ เอาร้อนๆนี่
มันยังไม่ได้ไปเข้าไฟเลยตัวนี้นะ
แม่นอยู่บ่
มันต้องไปย่างอีกทีนึง
คนด้านในก็มีหลายอย่างพี่น้องอาหารการกินพื้นบ้าน
กล้วยปิ้งจ้า
หลายหลาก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  ตลาดลานดอกจันขึ้นชื่อลือชาอาหารพื้นบ้านของ อ่ากบเขียดมีเบิดพี่น้องมาคุมมาแข้ง อืม จักจั่นน้อยกิโล แมงแคง เชิญแซ่บครับเชิญแซ่บขอบคุณนะครับ ขอบคุณและขอบคุณ เออกินแล้ว อันนี้สุญญากาศเรียบร้อยอยู่ได้หลายปี หลายเดือน ทำสุญญากาศเรียบร้อย ขอบคุณพี่น้องเพื่อนๆที่เข้ามาชมเข้ามาติดตามเด้อขอฝากเนื้อฝากตัวนะครับ
กระถินเดียวไปส่งเด้อ
ช่องใหม่ๆหนุ่มๆอ่อนๆเด้อผู้เฒ่าแขวบ่ดีเด้อนั่น ผู้เฒ่าแขวบ่ดีเอาร้อนๆ
จ้าเดี๋ยวไปส่งค่ะ
อย่าเอาแข็งมันเป็นแนวอื่น
จ้าโอ้ย
<laughs> จำหน้าแม่ค้าไว้พี่น้องอยู่ตลาดดอกจาน เสียงดังฟังชัด <laughs> ฮ้อนๆเกี่ยวฮ้อนๆเด้อ อิหยัง
อ้าว
เอามาหยังแม่จะมาหยัง
มาที่ดินนี่ล่ะเดียวนี่
อ๋อ มาตรวจสอบที่ดินบ่
เออ
ที่ดินเพิ่นหลายเพิ่นเนาะ
โอ้ยมันบ่แล้วจักเทื่อ
แม่คำพรตัวน่ะ
มันเป็นมานมานเลยเนาะ
<laughs> มาจากพุ่นพุ่นนั่งพุ่นนั่งหลบฝนอยู่พุ่น
บ่
อืมจะมาไผ
มาก็มายืนพร
อ๋อ
ไหวแก้ให้กับเฮ็ดปัว
นั่นเด้ผู้บ่าว ขอบคุณเพื่อนๆที่เข้ามาชมมาติดตามเด้อครับผม ช่องน้อยๆใหม่ๆขอฝากเนื้อฝากตัวด้วยครับ อาจสิถ่ายขอหลอกแขลถ่ายบ่เป็นตุเป็นตาปานใดเพราะว่ายังกะหัดถ่าย ยังบ่รู้ใจ เพื่อนๆขอบคุณครับผมขอบคุณมากครับ